ฉันไม่รับคนไม่ครบ32เข้าทำงานออกไปจากบริษัทได้แล้วเสียเวลา ไป เก็บขยะออกไปด้วย
แต่ผมเห็นว่าที่นี่เขาบอกว่าเขารับคนแบบผมนะครับ
ฉันบอกว่าไม่รับก็ไม่รับสิไป จะไม่ไปอีกใช่ไหม
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
วันละของจริงวันละของแท้ต้องโดน มีอะไรหรือเปล่าคะผู้จัดการ หน้าตึงเชียว
ยังจะมีหน้ามาถามฉันอีกวัน หน้าที่ HR มันหน้าที่ของเธอนะไม่ใช่หน้าที่ของฉัน
ขอโทษค่ะผู้จัดการสรุปเมื่อกี้ใครมาหรอคะเสียงดังไปยันข้างในเลย
ก็คนพิการมาสมัครงานนะสิ ช่วงนี้คุณจิรายุใจดีรับพนักงานเพิ่มอยู่นั่นแหละสู้เก็บรายได้ไว้ขึ้นเงินเดือนให้พวกเราซะดีกว่า
จริงค่ะผู้จัดการหนูก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกันค่ะ
ผู้จัดการครับ คุณจิรายุส่งเอกสารมาให้ทางเมลครับเขาบอกว่าให้ผู้จัดการอ่านรายละเอียดให้ครบนะครับ นี่ครับ
แหมเด็กใหม่เพิ่งเข้ามาทำงานได้ไม่กี่วันตีสนิทกับคุณจิรายุใหญ่เลยนะ
ผู้จัดการครับคุณจิรายุแจ้งว่าให้อ่านให้ละเอียดเลยนะครับ
รู้แล้วนะฉันก็กำลังอ่านอยู่
มีอะไรหรือเปล่าคะผู้จัดการ
ไม่มี มองอะไรเด็กใหม่ไปทำงานสิมองหน้าฉันแล้วงานจะเดินไหมไป
ครับ
ผู้จัดการคะมีอะไรหรือเปล่าคะน่าดูกังวลนะคะ
ก็คุณจิรายุนะสิออกกฎใหม่มีมาตรการส่งเสริมคนพิการทุกรูปแบบเพื่อให้เขามีโอกาสในการทำงานเท่าเทียมกับคนทั่วไป คุณจิรายุเขาทำแบบนี้ทำไมเนี่ย
นั่นสิคะผู้จัดการไม่เห็นมีประโยชน์เลยแถมอาจจะสร้างภาระให้พวกเราอีกนะคะ แต่ผู้จัดการไม่ต้องเป็นห่วงหรอกค่ะ วันว่าคงไม่กล้ามีใครมาสมัครหรอกค่ะถ้ารู้ว่าตัวเองไม่พร้อม ถ้ายังฝืนมาอีกคงโดนผู้จัดการเฉ่งแน่
เรื่องนี้เธอกับฉันรู้กันแค่สองคนนะอย่าไปบอกใคร
ค่ะผู้จัดการหูดซิปปากเลยค่ะ
ขอโทษนะครับ ไม่ทราบว่าคุณมาติดต่อเรื่องอะไรเหรอครับ มาขอสมัครงาน นี่คุณพูดไม่ได้เหรอครับ อ๋อ ครับ รับสิครับ ทุกคนสมควรได้รับโอกาสเท่ากันหมด ไปครับ เดี๋ยวผมพาไปหาผู้จัดการ ตามมาครับ
ไม่รับ ถ้าพูดไม่ได้ฉันก็ไม่รับ นี่ฉันพูดภาษาคนเธอไม่รู้เรื่องหรือไง เป็นใบ้แล้วยังจะหูตึงอีกเหรอ
ผู้จัดการทำไมผู้จัดการทำแบบนี้นะครับ ผมได้ยินข่าวลือมาว่าคุณจิรายุรับสมัครพนักงานแบบไม่มีข้อจำกัด ไม่ใช่เหรอครับผู้จัดการ แล้วทำไมผู้จัดการถึง
โอ๊ยนี่เด็กใหม่ นายจะมาเป็นเดือดเป็นร้อนแทนแม่นี่ทำไมเนี่ย ก็ผู้จัดการเขาบอกแล้วไง ว่าเขาไม่รับ ดื้อด้านนั่นแหละ
ไปเลยยายใบ้ ถ้าอยากทำงานที่นี่ก็กลับไปฝึกพูดให้ได้ เข้าใจไหม ฉันถามว่าเข้าใจไหม เข้าใจหรือยัง
หยุดนะครับ ผมจะบอกคุณจิรายุ ให้เขามาพิจารณาเอง
อีนี่ฉันจะวอนกับฉันซะแล้วอยากมีปัญหาเหรอ แกกับฉันกระดูกมันคนละเบอร์นะ
เอาสิครับผู้จัดการ ลองดูก็ได้ครับ
ผู้จัดการคะ แบบนี้เราอาจจะโดนคุณจิรายุก็ได้นะคะ เพราะเราไม่ทำตามคำสั่งเขา
นี่ยายใบ ถ้าฉันรับเธอเข้าทำงาน ฉันให้เลทเงินเดือนเธอ7,000เธอจะเอาไหม
7,000ไม่ได้นะครับผู้จัดการ เอาเปรียบมันเกินไปนะครับ
ดี นั่นเริ่มงานได้เลย ไปวัน
ค่ะผู้จัดการ แบ่งให้หนูบ้างนะคะ
ฉันให้200
โอ้ย200เองเหรอคะ
เอาไปเถอะ
ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนถามได้นะ ถ้าฉันช่วยได้ฉันจะช่วย คือฉันก็ไม่ค่อยรู้เรื่องงานเท่าไหร่หรอก พอดีเพิ่งมาทำงานน่ะ อ๋อ ฉันชื่อปีเตอร์นะ แล้วเธอล่ะ ชื่ออะไร อ๋อ ชื่อลูกหมู
ไหนมันอยู่ไหน ฉันจะลากมันมาหลังแหวนอยู่นี่แหละ
มันอยู่นั่นค่ะผู้จัดการ
หืม
โอ๊ย อะไรกันครับเนี่ย ปล่อยผมเลยครับ
บอกมาเดี๋ยวนี้นะ ว่าใครไปฟ้องคุณจิรายุ เรื่องเงินเดือนของเยนี่
สารภาพมาซะดีๆ ฉันไม่ยอมโดนไล่ออกง่ายๆหรอกนะ แกเป็นคนไปฟ้องใช่ไหมไอเด็กใหม่
ผมไม่ได้ฟ้องเลยครับ
ถ้าแกไม่ได้ฟ้อง แล้วเขาจะรู้ได้ยังไง
ฉันเป็นคนบอกเขาเองแหละค่ะ จิรายุเขาเป็นน้องชายฉัน
เธอไม่ได้เป็นใบ้แถมยังเป็นพี่สาวคุณจิรายุอีกเหรอ
ใช่ค่ะ
เราจะมาโกหกกันเพื่อ
นั่นสิครับ คุณทำแบบนี้ไปทำไมเหรอ
ฉันแค่อยากทดสอบพนักงานของบริษัท ว่าจะมีจิตใจที่ดี และมีความเป็นมนุษย์มากแค่ไหน แต่เท่าที่ฉันเห็น คุณสองคนไม่มีความเป็นคนเอาซะเลยนะคะ อย่าใจแคบมากนักเลยค่ะ ช่วยกันทำให้สังคมน่าอยู่ขึ้นเถอะนะคะ เพราะจิตใจที่ดีจะเป็นพื้นฐานของสังคมที่ดีเองค่ะ เข้าใจไหมคะ
ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ พวกเราขอโทษนะคะ พวกเราสำนึกผิดแล้ว
ช่วยบอกคุณจิรายุด้วยนะคะ ว่าอย่าไล่พวกเราออกเลยค่ะ
ฉันช่วยอะไรพวกคุณไม่ได้แล้วค่ะ ทำอะไรไว้ก็จัดการกันเอาเองเถอะนะคะ
คุณนี่จิตใจดีจริงๆ คนดีๆยังมีอยู่ในสังคมสินะ
ขอบคุณค่ะ คุณก็จิตใจดีเหมือนกัน ฉันขอชื่นชมนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้หรอก จะปล่อยให้เธอเดินผ่านไปฉันคงจะทำไม่ได้หรอก เพราะเธอน่ารักขนาดนั้น เหมือนเจ้าชายที่ออกมาจากความฝัน อยากเข้าไปทักอยาก